สภาคือทางออก
และ
ของสถานการณ์ขณะนี้หรือไม่คะคุณดนัยคะ
สภาคือทางออก
เออ
จริงเหรอ
ไม่ก็ถาม
เวลาเราพูดถึงสภานี่หมายถึงสภาผู้แทนและวุฒิสภาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะสองสภา
เวลาเราพูดถึงสภาหมายถึง กลไกหรือสถาบันรัฐสภาใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
เมื่อพูดถึงสถาบันรัฐสภาประกอบด้วยสองสภาใช่ไหมครับ
สสกับสวเอาง่ายๆสองสภารวมกัน750
ดังนั้น สังคมควรยึดเอาทั้งสองสภาเป็นที่พึ่งได้ใช่ไหมครับ
น่าจะเป็นเช่นนั้น
น่าจะเป็นอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ต้องใช้คำว่าน่าจะเป็นเช่นนั้น
น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ
ใช่ค่ะในหลักการควรเป็นเช่นนั้น
เอาละครับ สายๆเมื่อวาน
ค่ะเกิดอะไรขึ้น
อาจารย์พรเพชร วิชิตชลชัยประธานวุฒิสภา
ค่ะ
นำทีมสว
อืม
ทั้งสภา
เห็นละเห็นหน้าเห็นตาละสวคุณทุกคน
ใส่เสื้อเหลืองไปรวมเป็นกลุ่มเป็นก้อนแสดงพลังจงรักภักดีอะไรประมาณนั้นนั่นนะครับก็ไม่ใช่เรื่องผิดก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องเชื่ออย่างไรแสดงออกตามความเชื่อมันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้อง
ค่ะ แล้วก็แสดงออกอยู่ในกรอบ
ถ้ามีภาพก็เอาขึ้นได้เลยนะครับ
แล้วแสดงออกแบบอยู่ในกรอบด้วยไม่ได้กระทบอะไรกับใครก็ทำได้ถูกไหม
นะ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
นี่ไง
นี่นะฮะเห็นไหมฮะ
นั่นท่านประธานพรเพชรเห็นใช่ไหมคะคนข้างหน้าที่มีไมโครโฟนอยู่นั่นแหละ
ท่านประธานพรเพชรนำทีมสว กล่าว ปฏิญาณเป็นกิจกรรมแสดงความจงรักภักดีนะฮะ
และที่อยู่ทั้งหมดก็คือบรรดาสวนะคะสมาชิกวุฒิสภา
หลังพิธีกรรม ด้วยความเคารพหลังพิธีกรรม
ค่ะ
นักข่าวก็เอาไมค์จ่อปากอาจารย์พรเพชร
ต้องถามชั่วโมงนี้ต้องถาม
หลายคำถามด้วยกัน
กำลังจะเป็นทางออกของสถานการณ์ขณะนี้หรือเปล่าต้องถาม
หลายคำถามด้วยกันหนึ่งในหลายๆคำถาม นักข่าวถามว่า กลุ่มราษฎร เขายื่น 3ข้อเรียกร้อง
เรียกร้อง
ข้อเรียกร้องข้อแรกเลย นายกลุงตู่ต้องลาออก นายกลุงตู่ต้องลาออก
ท่านประธานพรเพชรว่าอย่างไร
คิดอย่างไร ต่อไปนี้คือคำตอบของท่านพรเพชรครับ
คิดดังนี้ค่ะเป็นคำให้สัมภาษณ์กับสื่อดังต่อไปนี้นะคะ
คิดดังนี้
หากนำข้อเรียกร้องของกลุ่มราษฎรมาดำเนินการ อาจเปิดช่องให้ใช้อำนาจนอกกฎหมาย และ นำไปสู่การปฏิวัติได้ลงชื่อพรเพชร วิชิตชลชัยประธานวุฒิสภา 22 ตุลา 63
แปลไทยเป็นไทยก็คืออาจารย์พรเพชรขู่ถ้าไปบีบลุงตู่มากๆบีบให้ลาออกเสี่ยงจะเกิดปฏิวัตินะ
อาจจะเกิดปฏิวัติได้
เอ๊ะ ระดับประธานสว พูดดังนี้แปลว่าอะไร
ก็ตามที่พูดไง
อ่ะไม่เป็นไรครับอาจารย์ ถ้ามีโอกาสอยากคุยกับอาจารย์จริงๆนะอาจารย์พรเพชร อยากจะเข้าไปนั่งอยู่ในใจของอาจารย์นะ <laughs> อยากจะรู้ว่าอาจารย์
ไส้ในต่อจากบรรทัดนี้คืออะไรใช่ไหมไส้ใน
คิดอะไร อาจารย์คิดอะไร อาจารย์ขู่ไปบีบลุงตู่ออกไปบีบแรงๆบีบเยอะๆเสี่ยงปฏิวัตินะ
เดี๋ยวปฏิวัตินะ
แปลว่าอะไร
ก็ตามนั้นแหละถ้าอาจารย์พรเพชรตอบ